คันบ่ม่วนนี่บ่ม่วนน้ำบัตรถือเด้อมื้อนี้ อ่ะขอเสียงผู้ม่วนแน่ ดัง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 พี่น้องจ๋าดัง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 กรี๊ดดังดังค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อน้องนั่งหางเครื่องมือนี้มาเด้อขวัญเอ้ยมากินตับกินปอดลูกกูเด้อบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจุดตอนใดเนาะลาวสิปล่อยตอนใดเนาะ เหนียวเป็นไง เลี้ยงในบ่หรือเบิดแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณแม่ยนกว่าเอเวทีสิลูกเป็นไฟแนวใดนอหมูนี่เพิ่นว่าระวังเด้อแม่จะออกไปหน้าห้านเวทีลูกเป็นไฟเด้ว่าซั่นลูกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะกราบร่องกลางใจของพี่ของน้องสุผู้สุคนค่ะเจ็ดแปดเก้า Entertainment ให้หมอลำเสียงอีสานกลับมาที่สนามภูปะเตมีสนามนี้คือสนามปราบเซียนมือนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทเป็นการกุศลก็ว่าได้ค่ะพี่น้องแล้วก็ฉลอง หนึ่งหมื่น ผู้ติดตาม เพจ เจ็ดแปดเก้า Entertainment และหมอลำเสียงอีสานค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วขอบคุณไปฮอดผลิตภัณฑ์ผู้สนับสนุนทีมงานเสียงอีสาน
แมนค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ร่วมเดินทางกับเราทีมงานเสียงอีสานก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่ หก แล้วค่ะ กับขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำค่ะ
ของขวัญในวันพิเศษ ขนมปังโกลเบร อิ่มคุ้มเต็มคำ ของแซ่บสำหรับคนทุกวัยกินแล้วสุขใจอิ่มคุ้มเต็มคำที่เชฟปังยังมาแนะนำเชิญชวนมาเป็นเจ้าประจำใส่แน่นทุกคำคุ้มกันราคา ขนมปังโกลเบ เป็นเสบียงสะดวกพกพาจัดซื้อจัดหาสำหรับคนพิเศษ ชอบแบบพอพี่พอเพ รับไปที่ไรแอนโกลเบส่งทั่วประเทศบริการทันใจ ใส่งากระแสบถั่วดำกระแสบใส่เผือกกระแสบโมจิกระแสบหมูหยองน้ำสลัดจัดให้แซ่บแซ่บแซ่บเบือทุกใส่ได้เบือทุกแบบแซ่บคักหลาย เด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้ทุกทุกค โอ้นอพี่น้องเอ๋ยขนมปังโกเบเอดีพี่เมียมเตรียมไว้เพื่อพี่น้องเป็นของกินอุ่นท้องเป็นของขวัญก็ได้มาฝากก็ได้ให้ลองก็ต้องติดใจเด้ละน้อพี่น้องเอ๋ย ของขวัญในวันพิเศษขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ ใส่งากระแซบหัวดำกระแซบใส่เผือกกระแซบโมจีกระแซบหมูหยองน้ำสลัดจัดให้แซ่บแซ่บแซ่บเบอร์ทุกใส่ได้เบอร์ทุกแบบแซ่บคักหลายเด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้ทุกทุกคน โอ้นอพี่น้องเอ๋ยขนมปังโกเบตเอดีพี่เมียมเตรียมไว้เพื่อพี่น้องเป็นของกินอุ่นท้องเป็นของขวัญก็ได้มาฝากก็ได้ให้ลองก็ต้องติดใจเด้ละน้องพี่น้องเอ๋ย ของขวัญในวันพิเศษขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ
สี่สิบแปดปีหมอลำเสียงอีสานกับของอาจารย์ตองห้า สัญญามหาชนกับคนตองห้า ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่แป๊กขอบคุณพี่แป้ง ขอบคุณครอบครัว เจ็ดแปดเก้า Entertainment